สวัสดีค่ะ การทดลองตอนที่ 5 การหาความกระด้างทั้งหมดของน้ำประปาค่ะ เราได้ปิเปตน้ำประปาตัวอย่างปริมาตร 25.00 มิลลิลิตรเรียบร้อยแล้ว เราทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ เราก็จะเติม buffer นะคะ เพื่อปรับ pH ของสารละลายให้อยู่ที่ประมาณ 10 ค่ะ เนื่องจากการไตเตรตนี้เป็นการไตเตรตสารประกอบเชิงซ้อน ซึ่งจะเกิด complex หรือสารเชิงซ้อนได้ดีที่ pH ประมาณ 10 นะคะ เราก็จะเติม buffer 5 มิลลิลิตรค่ะ ลงไปจนครบทุกขวด เราจะเตรียมสารตัวอย่างไว้ให้เสร็จทีเดียวแล้วไตเตรตค่ะ อย่าลืมนะคะ EBT ค่ะ เป็น indicator ใส่ลงไปก็จะได้ ถ้าน้ำประปาเรามีความกระด้าง ก็จะได้สารละลายสีม่วงแดง นักศึกษาสังเกตไหมคะ น่าจะกระด้างไม่เยอะเนาะ เราได้สีออกม่วงม่วงค่ะ ไม่แดง ไม่ค่อยแดงค่ะ ก็จะได้สีออกน้ำเงินปนม่วงแล้วค่ะ เราจะอ่านปริมาตรเริ่มต้นของ EDTA ก่อนการไตเตรตครั้งที่ 1 ค่ะ จากสีเริ่มต้นนักศึกษาจะเห็นว่าสีค่อนข้างออกเป็นน้ำเงินปนม่วงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆหยดนะคะ ระวังการสังเกตสีที่จุดยุติค่ะ ก็จะได้สารละลายสีฟ้า อันนี้คือน้ำประปาของจริงที่ตึกเคมีของเราค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ น้ำประปาจริงจริงๆก็จะไม่ค่อยมีความกระด้างค่ะ จะมีก็มีไม่มากค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมวิเคราะห์หาในน้ำบาดาล ซึ่งจะมีมากกว่า น้ำประปาส่วนใหญ่ผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ อันนี้เราใส่ indicator เพิ่มค่ะ เพื่อให้การสังเกตสีชัดเจนขึ้นค่ะ นักศึกษาเห็นการเปลี่ยนแปลงสีแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเราหยด EDTA แค่ไม่กี่หยดเราจะถึงจุดยุติค่ะ นี้เราทำครึ่งหยดค่ะ ฉีดมาจ่อให้ค้างอยู่ที่ปลายแล้วเราก็ฉีดน้ำกลั่นกลั้วล้างลงไปทำปฏิกิริยา เดี๋ยวจะให้นักศึกษาดูสีชัดๆนะคะ ที่อันนี้คือเดี๋ยวหามุมแสงค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เราควรดีใจไหมคะว่าปริมาตรที่เราใช้ในการไตเตรตนิดเดียวค่ะ นักศึกษาก็ไปคำนวณ ปริมาตรนิดเดียวอ่านครั้งที่ 1 แล้วนะคะ ก็จะเป็นปริมาตรเริ่มต้นของครั้งที่ 2 ค่ะ ลองไปดูเนาะว่าคำนวณแล้ว ความกระด้างทั้งหมดของน้ำประปาค่ะ ไปดูที่มาตรฐานน้ำประปาบ้านเราค่ะ เขามีเกณฑ์อนุโลมให้ อันนี้ได้ที่จุดยุติแล้วนะคะ ให้มีความกระด้างทั้งหมดหรือ total hardness ค่ะในหน่วย S มิลลิกรัมแคลเซียมคาร์บอเนตต่อน้ำ1ลิตรไม่เกินเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือครั้งที่2ค่ะ ก็ปริมาตรของครั้งที่2ค่ะ ปริมาตรสุดท้ายครั้งที่2จะเป็นปริมาตรเริ่มต้นของ การทำซ้ำครั้งที่3ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ มันก็จะ ได้สีที่จุดยุติ เนื่องจากว่าน้ำประปาเราไม่ได้มีความกระด้างมากมายค่ะ มาตรฐานน้ำประปาก็จะมีค่ากำหนด ค่าหนึ่งนะคะ น้ำบาดาลก็อีกค่าหนึ่งค่ะ ซึ่ง ถ้านักศึกษาอยากทราบเพิ่มเติมก็ไป สืบค้นได้ค่ะ เราจะได้ปริมาตร สุดท้ายของการไตเตรตครั้งที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวจับซูมให้ได้ก่อนค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จการทดลองแลบนี้นะคะ ครบทั้งหมด5ตอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ